สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 15 นะครับผมของเรานะ ฮานอยพิเศษนี่ก็จะออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ผู้ชมได้รับชมกันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ เด่นนะครับ7กับ8นะวันนี้นะ7 8 1 2 3 4 5จบไปแค่นี้นะครับแล้วก็ไปจับคู่กันนะครับ7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7นะครับ 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8นะครับจดไปจดไปครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ครับ